สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีนะครับเช้าวันศุกร์ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับแบงค์มากับรถเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยใครที่นะครับกำลังหารถครอบครัว MPV นะครับ11 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมนะฮะข้างหลังแบงค์ครับผมคันนี้เลยกับตัว Toyota ครับ Majesty กันเองครับผมนะฮะรถปี 2020 นั่นเองครับนะฮะสวยๆเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลครับผมนะฮะรถครอบครัวใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆครับนะฮะราคานะครับฟังน่ารักมากๆครับ 1,588,000 บาทครับผมนะฮะสามารถเลือกได้นะครับตอนนี้ครับมีโปรโมชั่นของทาง X Home Car นะครับผมนะฮะกระดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญาหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ก็ได้เช่นกันครับผมแต่คันนี้แม่งบอกเลยครับนะฮะ เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามขนาดนี้ครับมากับ body สีขาวนะครับใครหา Majesty อยู่มาแล้วครับผมนะฮะสีขาวเข้าใหม่เลยเมื่อวานพี่เอกเพิ่งไลฟ์ไปเดี๋ยวมันจะพามาลง detail ของรถคันนี้ครับว่าสวยขนาดไหนครับผมนะฮะตัว TOYOTA Majesty นะครับผมนะฮะคันนี้มากับตัวโครเมียมนะครับนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวพรีเมียมจะได้กล้อง 360 องศามาด้วยนะครับก็คือจะซ่อนกล้องอยู่ตรงกลางตรงนี้ นี่ครับนี่ฮะฟังก์ชันของเขานะครับก็คือมันจะมีทั้งหมด 3 ตัวครับผมนะฮะ TOYOTA Majesty เนี่ยคือตัวท็อปเลยก็จะเป็นตัวนะครับตัว Grand นะครับตัวพรีเมียมนะฮะตัวพรีเมียมตัว Grand เนี่ยต่างกันไม่เยอะนะฮะแล้วก็ตัวเริ่มต้นคือตัว standard นะครับแต่ตัวนี้คือตัวกลางแล้วก็หายากสภาพแบงค์บอกเลยว่าไม่แพ้ตัว Grand เลยนะครับผมนะฮะแล้วเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าแบบ double lens นะครับผมนะฮะไฟหน้าแบบ double lens นะครับผมนะฮะตัดด้วยนะครับโครเมียมภายในโอ้โหแบงค์บอกเลยว่าสวยงามมาก ใครที่ชอบ Majesty สีขาวนะครับคันนี้แบงค์บอกเลยว่าเพิ่มความหรูหรา luxury แน่นอนนะครับบางคนก็ชอบดูสีดำแต่สีขาวที่ได้มาคันนี้แบงค์บอกเลยว่าไม่แพ้แน่นอนครับผมนะฮะในมีครับคันนี้นะครับเราได้มี parking sensor ข้างหน้านะครับถึง 4 จุดนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอก fog lamp มาให้ด้วยนะครับความพิเศษของรถคันนี้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นตัวนะครับชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่ง Victor นะครับ Body Styling นั่นเองครับผมนะฮะหรือชุดแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือของ Victor นั่นเองนะครับถ้าใครไม่ทราบนะครับถ้าเป็นตัว Alphard นะครับก็จะเป็นตัวในเรื่องของ Modellista อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือชุดแต่งนะครับ Victor นั่นเองครับ Victor Body Styling ครับนะฮะสวยๆเลยครับไม่ได้พูด part แต่งต่างๆข้างๆตรงนี้ครับผมนะฮะเดินที่โครเมียม นะครับผมนะฮะล้อที่ให้มาก็สวยงามนะครับผมคันนี้เนี่ยแบงค์บอกเลยว่าได้ยาง Dunlop มานะครับผมนะฮะสียางที่พร้อมมาตรงนี้ครับก็คือ 235 นะครับผมนะฮะ ทับ 60 R17 หรือขอบยาง 17 นิ้วนะครับนะฮะฟังก์ชันสวยงามอยู่แล้ว body ของเขา body size นี่ครับสวยๆเลยใหญ่ๆแบบนี้ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะฮะแล้วคันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวตัดด้วยโครเมียมนะครับมี keyless ให้นะครับผมนะฮะ ประตู keyless ประตูไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะทีนี้ครับผมนะฮะข้างในครับก็จะมากับภายในสีดำของตัว Majesty ครับนะฮะเป็นสีดำเบาะนี่ครับสภาพใหม่ๆกันเลยเห็นไหมนะครับนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาของทาง X Home Car นะครับนี่ผ่านการสปานะครับภายในหรือเคลือบแก้วเลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะบอกเลยคันนี้ที่ชุดแต่งจัดเต็มแล้วภายในก็สวยงามครับผมเดี๋ยวค่อยมาลง detail กันครับ trim ภายในก็จะเป็น trim ลายไม้นะครับผมนะฮะลายไม้แบบนี้ตัดด้วยโครเมียมนะครับ นี่ก็จะเป็นสีขาวสีดำนะข้างในเหมือนกันเลยนะครับแต่เนี้ยอยากให้ดูนิดนึงครับมีชุดแต่งที่แบบตรง stand นะครับผมนะครับก็จะเป็นคำว่า Majesty ที่มีไฟโอ้สวยเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เหมาะนะเหมาะกับคันนี้เลยนะครับแล้วก็ประตูไฟฟ้านะครับผมนะฮะแค่กดตึ๊กนิดเดียวนะครับประตูไฟฟ้าแล้วคันนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมรถปี 2020นั่นเองครับภายในบอกเลยว่าเป็น VIP นะครับรุ่นแบบนี้นะครับเริ่มหายากแล้วนะครับผมนะฮะสภาพรถสวยๆภายในเป็น VIP แบบนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับผมนะฮะ เพราะเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์นะครับผมนะฮะก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับซ้ายขวาเบาะตรงกลางนะครับผมนะฮะก็สามารถนั่งได้นะครับถ้าเบาะหลังเนี่ยนั่งได้อีก 3-4 คนแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้นะครับสามารถพับได้นะครับหรือบางคนก็ถอดเก็บก็ได้ก็เก็บของได้เลยแล้ว body รถเนี่ยใหญ่มากๆครับนะฮะนั่งสบายแน่นอนนะครับออกต่างจังหวัดเครื่องยนต์ดีเซลรถ body แบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลขนาด 2.8 ลิตรนะฮะ4สูบนะครับ161 แรงม้านะครับ ฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วแล้วคันนี้ครับได้ตัว Entertainment ก็คือหน้าจอนะครับที่มีมาให้ด้วยครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอที่เขาให้มาตรงนี้ครับขนาด 15.6 นิ้วนะครับผมนะฮะแบบ Wide Full HD LED Monitor ครับนะฮะก็จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับจอข้างหน้านั่นเองครับจอหน้าเป็นหน้าจอ Android นะครับผมที่ให้เขาให้มาแบบนี้แล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับผมคันนี้เบาะไฟฟ้าปรับได้นะครับปรับพนักพิงได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ที่รองน่องตรงนี้หรือตรงนี้ปรับเป็นแบบไฟฟ้าคล้ายๆพวกเอาผาดเลยนะครับ ประตูนะครับสองฝั่งเป็นไฟฟ้าหมดนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็มีพวก USB มาให้ครับ USB Type A ตรงกลาง2จุดเบาะตรงกลางตรงนี้พับได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วตัวพรีเมียมมันพับได้ตรงนี้ครับพับได้ด้วยนะเนี่ย เหมือนตัวแกนเลย <laughs> นะครับเอาจริงตัวแกนกับตัวพรีเมียมต่างกันนิดเดียวเองฮะแค่เบาะพับได้พับไม่ได้นะครับมีเรดาร์ไม่มีเรดาร์นะครับ นี่ครับ ประตูไฟฟ้าครับชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมนะที่บอกว่าทำไมถึงชุดแต่งนี้มันดูสวยนะครับผมนะฮะมันรับกับ body รถครับนะฮะข้างหลังก็จะมีครับโลโก้คำว่า Victor บอกนะครับมันเป็นเขียนว่า Victor นะครับ Body Kit Design นะครับผมก็เดิมๆเอามาให้แล้วนะครับลูกค้าเก่าเขาให้มาแบบนี้นี่คือสภาพเดิมๆครับผมนะฮะ Parking Sensor ข้างหลังก็มีให้อีก 4 จุดนะครับผมมีกล้องมองหลังมาให้นะครับนะฮะก็คันนี้มีกล้อง360องศาที่แบงค์บอกไปนะฮะอ่ะเปิดมาปุ๊บนะครับ ภายในนะครับผมนะฮะด้านดูจากโซนข้างหลังเนี่ยกว้างขวางอยู่แล้วเบาะข้างหลังก็พับได้เช่นกันนะครับผมเก็บของได้สบายครับผมนะฮะโช้คเสาโช้คยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็มีที่ดึงครับผมนะฮะเบาๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะครับเบามากนะครับผมผู้หญิงก็ดึงได้นะครับไม่หนักด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้ากันบ้างนะครับผมนะฮะมีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวแบงค์จะมาลงรายละเอียด detail ตรงนี้นิดนึงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขอเปิดสวิตช์ก่อนนะครับผมนะฮะก็คือ body รถนะครับนะฮะเห็นอย่างแรกเลยคือพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองครับผมนะฮะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับผมนะฮะตัดด้วยนะครับเป็นลายไม้ที่เป็น trim ที่อยู่ในตัว body ของเขานะครับผมนะฮะก็จะมีโหมดต่างๆครับผมนะฮะรับสายวางสายได้นะครับผมนะฮะระบบ entertainment สามารถ control ได้ต่างๆเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 79,000 กิโลนะครับผมนะฮะหน้าจอเรือนไมล์แบบอนาล็อกดิจิตอลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว รับรองภาษาไทยด้วยนะครับผมนะฮะก็จะมีเขียนว่าเนี่ยฮะมีบอกอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วครับเป็นภาษาไทย นะฮะคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะครับผมนำเข้ามานั่นเองครับเป็นรถศูนย์ไทยนะครับแล้วหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอที่เป็น Android นะครับที่สามารถฟังเพลงได้นะครับผมนะฮะ touch screen ได้นะครับผมนะฮะก็มีมาให้แล้วนะครับคือลูกค้าเก่าแต่งมาเพิ่มนะครับผมนะฮะ touch screen ได้มีระบบแอร์ต่างๆระบบ traction นะครับก้านเกียร์อยู่ตรงกลาง โอ้โหเข้าง่ายมากๆครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่เว้าตรงนี้ไว้ให้นะครับในเพิ่ม space นะครับให้ดูรถคันนี้เนี่ยมาดูโปร่งมากขึ้นไม่ดูตันเนาะนะครับผมนะฮะแดชบอร์ดข้างหน้าก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับนะฮะคันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เมื่อออกไปครับนี่ฮะมันพับเบาะได้นะนี่ มี cup holder วางแก้วได้ครับวางของได้นะครับผมนะฮะถ้าใครไม่ใช้ก็ดันขึ้นได้ครับ นี่ฮะฟังก์ชันต่างๆครับผมนะฮะครบครันอยู่แล้ว เครื่องยนต์นะฮะดีเซล ประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันแน่นอนครับผมนะฮะแล้วก็เป็นโตโยต้าแบบนี้นะครับนะฮะไม่บอกเลยว่าการที่เราหารถโตโยต้านะครับ Majesty แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆครับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลแบบนี้ครับหายากจริงๆครับผมนะฮะทางทีมงานเราพยายามหามาสวยๆไหมว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะครับแต่น้อยนะครับนะฮะปีนี้นะครับรู้สึกจะมีเข้ามาแค่แบบคัน2คันเองนะครับสีขาวเนี่ยผมได้มาแค่2คันนะครับปีนี้นะสีดำเนี่ยเพิ่งขายล่าสุดให้พี่คิวไปนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมนะฮะใครสนใจนะครับ TOYOTA Majesty นะครับสามารถโทรหาแบงค์ได้นะครับ086นะครับ444 5545 หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ086 444 5545 ครับผมนะฮะกับตัว TOYOTA Majesty ครับตัวพรีเมียมครับรถปี 2020 เลขไมล์ 70,000 กิโลนะครับผมนะฮะราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,588,000 บาทครับผมนะฮะวันนี้เป็นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ